เพื่อกลับมาอยู่ในจังหวัดและก็สร้างศิลปะ แล้วตอนนี้คนในจังหวัดนี้เริ่มรู้จักศิลปะ และได้รับความเมตตาจากอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ
และก็ท่านพระอาจารย์ว.วชิรเมธี
ครับ
เมตตาสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
ผมถือว่าโชคดี โชคดีแล้วก็เราก็ทำงานให้กับหลายๆภาคส่วน
ครับ
จนมีวันนี้ที่ชาวบ้านเห็นจะเห็นชาวบ้านเข้ามาช่วยงานเตรียมงานครับ
ครับ ครับ
เขามาด้วยความรักรักในสิ่งที่เราทำแล้วก็เราตั้งใจแล้ว
ครับ
ศิลปะมันเริ่มเชื่อมคน
อืม
คนเริ่มสัมผัสศิลปะแล้วผูกพันแล้วมันเป็นเรื่องของจิตใจ
อย่างมาเห็นจะเห็นรูปภาพอยู่ในเสื้อยืดแม้กระทั่ง
ครับ
กับตาลปัตรเองคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับ กับตาลปัตรวันนี้ผมทำเป็นเหรียญนำมาแจกทุกคนที่มาร่วมครับเป็นที่ระลึกช่วงวิกฤตโควิดสองปีที่แล้วผมก็ประสบด้วยกับทุกคนหอศิลป์ก็กำลังสร้างอยู่
ครับ
ผมสร้างตาลปัตรขึ้นมาอันหนึ่งเป็นประติมากรรม
ครับ
ด้านหลังเป็นพระราหูกำลังคือกินแสงอาทิตย์อีกด้านหนึ่งเป็นให้กำลังใจตัวเองว่าเดี๋ยววันวันหลายๆจะกลับเป็นวันที่ดีใช่ครับใช่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะนำชมครับอ่าแล้วก็นักสะสมลุกมาจองแล้วก็สะสมงานตาลปัตรชิ้นนั้นทำเป็นหล่อบรอนซ์เป็น edition ได้เงินมาสร้างหอศิลป์จนสำเร็จ
กับตาลปัตรจริงใครเจอวิกฤตปุ๊บ
ครับ วิกฤตวันนั้นไม่เป็นวิกฤตเรามองพลิกอีกมุมหนึ่งกับตาลปัตรด้านด้านด้านไม่ดีเป็นดีแล้วก็มีคนมาสนับสนุนหอศิลป์ก็ไม่สะดุดสร้างจนสำเร็จครับ
โอ
มาลูกมาฝั่งนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
้ เอาละครับขอบคุณมากครับอาจารย์เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำชมนะครับอาจารย์เชิญครับ
เดี๋ยวมีน้องๆ TikToker สิบล้านวิวมารอสัมภาษณ์
อ่า
ครับ
มาลูกมาสัมภาษณ์พระอาจารย์จะอยู่ด้วย
ครับ
จะได้ไม่ตื่นเต้นไว้ไว้มายืนนี่
ได้ครับอาจารย์
ลูกๆมาฝั่งนี้ลูกๆมาฝั่งนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าสดจริงๆครับ
เอามาเลย
สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วครับ
ใช่ใช่
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะจะจะขอถามแทนน้องๆคำถามหนึ่งคืออยากถามว่าเป็นศิลปินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นศิลปินนี่มันไม่เหมือนเป็นหวัดเป็นไอนะเป็นหวัดเป็นไอมันรักษาหายได้
น้องหมวย
ครับ
เป็นศิลปินเป็นโรคที่รักษาไม่หายจริงหรือเปล่าเป็นจนตาย
เป็นจนตายน่าน่าจะจริงครับจริงครับอาจารย์
ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> มีวันหยุดไหม
ไม่มีวันหยุดครับ
เออ
ฝันยังเห็นเป็นภาพที่คิดว่าจะเขียนอะไรในวันรุ่งขึ้น
ใช่ไหม
โอ้ความฝันเนี่ยบางทีเราได้จินตนาการจากตรงนั้นเพื่อเอามาสร้างภาพในวันต่อไป
ครับ
ครับ
อาจารย์อังคารเคยบอกว่าเป็นศิลปินเนี่ย
ครับ
บางครั้งท่านหาวเป็นลายกนก
ครับ
และฝันเป็นโคลงสี่สุภาพอาจารย์มีอะไรคล้ายๆอย่างนี้ไหม ในฐานะศิลปิน คือมีวิถีชีวิตที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองกินข้าวอยู่มันก็นึกงานออกอย่างนี้มีไหม
ครับ มีครับมีครับเหมือนกัน
เล่าให้น้องๆฟังอ่ะ
ครับบางทีก็ลืมกินข้าวเลยครับทำงานศิลปะจนไม่กินข้าวก็มี <laughs> บางทีเราก็เพลินไปกับจิตที่มันนิ่งอยู่กับผลงานแล้วอยากให้มัน เสร็จ เสร็จแต่ว่ามันไม่มีทางเสร็จในวันเดียวแต่วันนั้นน่ะเราลืมกินข้าวแล้วงานมันต่อเนื่องไป อันนี้เหมือนกับว่า ทั้งหมดของเรามันไปอยู่ในงานหมดเลย ครับ ซึ่งวันนี้ที่เปิดหอศิลป์วันนี้ หอศิลป์นี้ก็เป็นอาคารธรรมดาอาคารหนึ่งแต่ของที่อยู่ข้างในเนี่ยผมเก็บสะสมมาสามสิบกว่าปี รูปที่อายุมากที่สุดก็คือสามสิบกว่าปี
อืมอืม
และสะสมสะสมมาก็คือทั้งชีวิตของผมก็คืออยู่ข้างในนี่หมด มันคือที่ เก็บจิตวิญญาณ
มันไม่ใช่แค่งานศิลปะมันคือวิญญาณ
ครับ วิญญาณของผมที่จะอยู่ที่นี่แม้ผมตายไปแล้วมันก็จะอยู่กับแผ่นดินนี้ครับเป็นถาวรไปตลอดครับ
อ่าลูกถามเลยลูกอยากรู้อะไรศิลปิน
แสดงว่าเวลาเราสร้างผลงานชิ้นๆหนึ่งขึ้นมาเราต้องใช้ระยะเวลานานนานพอสมควรใช่ไหมคะกว่าจะได้ผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมา
ครับ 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 ก็บางชิ้นก็ได้ฉับพลันไว
ไว
บางชิ้นก็ใช้เวลาต่อเนื่องเพราะว่ามันมันผ่านการกรองแล้วก็กรองกรองบางครั้งก็กรองไปถึงจุดหนึ่งลบทิ้ง
อ๋อมี
เพื่อเพื่อเอาจุดที่เราไปถึงนะ มาเป็นอ่าเป็นเป็นรูปที่สำเร็จครับครับ
อาจารย์เมื่อกี้น้องๆถามว่าอันนั้นน่ะคืออะไรอาจารย์ช่วยอธิบายนิดหนึ่งเพราะว่าพระอาจารย์เคยขึ้นไปแล้ว
ครับ ใช่ใช่
แต่น้องๆเบาหวิวกับเบาโบขึ้นได้ไหม
ครับ ครับ ขึ้นได้ครับเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปจากด้านหลังเนี่ยขึ้นได้ครับ
เอาพาน้องๆไปดูข้างหน้าแล้วพาไปข้างหลังหน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ก่อนงานจะเริ่มป่ะเชิญอาจารย์เลย
อันนี้คือคอนเซปต์อะไรครับ อันนี้คือคอนเซปต์อะไรที่โอ้ยขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยอาจารย์
ถ่ายรูปถ่ายรูปด้านหลังได้ด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าครับ
ครับผมตอนนี้ก็มีสื่อแห่มหลายๆช่องครับมาสัมภาษณ์อาจารย์เจริญมาบุตรนะฮะก็เตียนหันก็มี อ่า ท่านวอเพิ่นได้เอาทีมงานของ สื่อทาง TikTok นะฮะผมไม่แน่ใจว่าช่องไหนนะฮะแล้วก็มีพิธีกรครับพี่บ้วยครับเพิ่นก็มาสัมภาษณ์ พระอ่าอาจารย์เจริญมาบุตรด้วยครับนี่ ตอนนี้กันป้านำไปดู ผลงาน
ครับผมข้างหลัง
ตอนนี้ก็มีแขกเริ่มทยอยมา แสดงความยินดีกับอาจารย์เจริญมาบุตรครับทราบข้อมูลคร่าวๆมาแต่กี้คือ วันนี้นี่คือการนำผลงานตลอด สามสิบกว่าปีนะฮะที่อาจารย์เจริญมาบุตร
มาถึงหอศิลป์เจริญมาบุตรนี่ต้องที่นี่เลยหอศิลป์เจริญนี่คือต้องรูปนี้เลยใช่ไหม
กับนมัสการ
นี่ถือเป็นไฮไลท์เลย
พระคุณท่านทุกรูป เรียนท่านศิลปิน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในวันนี้
ได้อยู่ไหม
จะมีพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตร
ครับ
วันเสาร์ที่ สิบเก้าสิงหาคม
รายการยังหู้เนี่ย <laughs> คุณหมอฮู้ก็รายการยัง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหอศิลป์เจริญ
ไหน
ของพี่บ้วยเนี่ยรายการยัง
มาบุตร
มันมีรายการใน
จะสร้างโดยอาจารย์เจริญ
ตะกอนสายหมูอ่ะเดี๋ยวหัวจะสายหมูก่อนนะ
ซึ่งเป็น คนแม่ใจ
ครับ
คนอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
เดี๋ยวนี้มาแต่มามาใหม่อะ
อืม
ในช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับมาร่วมพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตรทุกท่าน
ตะกอนเป็นสายหมูสาย ตัวไอ้ก็
จะมีเต็นท์สีเหลืองด้านซ้ายมือ
เนี่ย เขาก็ดูบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะเหมือนป้า
ขอเชิญไปลงทะเบียนเพื่อรับของที่ระลึก
ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจมาแอวงานด้วยกันนะ
ของที่ระลึกเป็น
ดารามาน่ะ
เหรียญ
ครับ
กลับตาลปัตรนะครับ เป็นเหรียญสองด้าน ฝั่งหนึ่งเป็นพระพุทธรูปอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระราหู
แล้วตัวเราเนี่ย
เหรียญนี้เป็นแรงบันดาลใจของท่านศิลปินเจ้าของหอศิลป์คือท่านอาจารย์เจริญมาบุตร
เปรียบเสมือนดอกบัวสอง หนทางที่เรา ถ้าเราประคองจิตเนี่ยหลุดพ้นจากสามอารมณ์
ในช่วงที่
เราก็เบ่งบาน
เกิด ภาวะวิกฤต
อยู่เหนืออารมณ์ทั้งสอง
โควิดระบาดนะครับอาจารย์เห็นว่า
ก็เข้า เข้าถึงสัจธรรม
มันเกิดวิกฤต ในวงกว้าง
เข้าถึงความรู้แจ้ง
แต่ท่านอาจารย์เจริญก็มองว่าในวิกฤตมันน่าจะมีโอกาส
และมีมืออยู่สองข้าง มือนี้คือตัวเราเอง
จึงมองเห็นช่องทาง
ไม่มีใครช่วยเราได้
ในการสื่อผ่านงานศิลปะ
เราต้องช่วยตัวเอง อันนี้เป็น ในที่
โดยนำพระราหูเป็นสัญลักษณ์ด้านมืด
ที่เอามาเขียนภาพ แล้วภาพนั้น ก็เอามาเป็นประติมากรรม
ด้านปัญหาด้านอวิชชา ด้านอุปสรรค
พอ
และนำพระพุทธรูปเป็นสื่อ
ประติมากรรมชิ้นนี้ ท่านพระอาจารย์วอได้
ความหมายด้านสว่าง
ชมและก็ได้ รู้ความหมาย
ด้านปัญญาด้านพุทธิปัญญา
ท่านอาจารย์วอบอกว่า
ด้านการแก้ปัญหา
นิพพานอยู่ที่นี่
ไอ้ยา
จากนั้นได้ จัดทำเป็นงานพุทธศิลป์ต้นแบบ
ข้างหน้านี้คือมหากิเลสสามที่ครอบงำเราอยู่
เพื่อจัดจำหน่าย
ท่านวอก็เลยให้คำมา
และนำเงินมาสร้างหอศิลป์
ประทับอยู่ข้างหลังประติมากรรม
จากนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจ
ว่านิพพานอยู่ข้างหน้า
ในการสร้างหอศิลป์
ด้านหลังก็จะ
หลังนี้จนสำเร็จนะครับ หอศิลป์หลังนี้พื้นที่อยู่ในอาณาบริเวณสองไร่
ปั้นเป็นคำว่านิพพานอยู่ที่นี่ และมีบันไดแปดขั้น
มีพื้นที่ทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบตารางเมตร
เดินขึ้นไป ข้างหลัง หมายถึงมรรคแปด
จัดแสดง
หนทางแห่งการพ้นทุกข์
งานของท่านอาจารย์เจริญมาบุตร
ครับ เราผ่านอารมณ์ทั้งสามแล้วเราก็
ซึ่งเป็น งาน ต้นฉบับนะครับ ส่วนหอดำจะเป็น
มีมรรคแปด เป็นหนทางในการดำเนินชีวิต
สถานที่จำหน่ายภาพพิมพ์
เราขึ้นไปสู่
และมีโรงปั้นอยู่ด้านหลังด้านขวามือในพื้นที่เดียวกันนะครับในพื้นที่สองไร่
จุดสูงสุดเราก็มองลงมาเห็นทุกข์ และเราก็พาตัวเราให้พ้นจาก
หลังจากที่ได้จัดสร้าง
ทุกข์ ครับ ครับ ซึ่งอันนี้ความหมายนี้มันใกล้ตัวเรามากที่สุดเพราะมันแสดงออกบนใบหน้าเรา
กลับตาลปัตรสร้างตาลปัตรเป็น งานพุทธศิลป์กลับตาลปัตรจำหน่ายแล้ว
มันแสดงออกบนสีหน้าเรา
นำเงินจากการจำหน่ายมาสร้างหอศิลป์
ทุกวัน ไม่มากก็น้อยวันนี้โกรธไม่มากก็น้อยโลภไม่มากก็น้อย
ก็ได้ จัดสร้างเหรียญที่ระลึก
ผมก็นำ
สำหรับให้ท่านผู้ที่สนใจสั่งจอง
สิ่งเหล่านี้ มาตีความเป็นรูป แล้วอธิบายกับผู้คนทั่วไปเนี่ยเขาเข้าใจถึง
ในราคาจำหน่าย เหรียญสามเนื้อนะครับ
เขาเข้าใจไม่ต้องไปอ่านหนังสือธรรมะแบบเป็นเล่ม
ทั้งเนื้อทองเนื้อเงิน เนื้อทองแดง
ไม่กี่นาทีรู้ว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองโลภโกรธหลง
ใน ราคาในการเช่าบูชา
อันนี้เลยตั้งชื่อว่า
ชุดละสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด
ยก จิตให้พ้นกิเลส
บาท แยกเนื้อด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะ
จิตเราเหมือนกับดอกบัวตูม เราพ้นกิเลสเราก็กลายเป็นดอกบัวบาน
ซื้อพุทธศิลป์
พระพุทธรูปอยู่ข้างบนก็คือเราเข้าใกล้กับ
แยกเนื้อเนื้อเงินราคาหนึ่ง
ความรู้แจ้งตามพระพุทธองค์
เนื้อทองแดงกับเนื้อ บรอนซ์อีกราคาหนึ่ง
ครับ
ขออีกทีนะครับในฐานะที่
ก็เป็นงานพุทธศิลป์
เราเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายห้าสี่สามสอง
กลับตาลปัตร
คุณผู้ชมครับพอมาถึงหอศิลป์เจริญก็คือของอาจารย์เจริญมาบุตรนี่นะครับ
สำหรับท่านที่สั่งจองไปนะครับเมื่อ มาแล้วเชิญรับ
ตรงนี้นี่คือไฮไลท์เลย
เหรียญได้เลยนะครับท่านที่สั่งจองไว้เหรียญตาลปัตร
พระอาจารย์บอกใช้คำว่าอะไรนะครับ
อ๋อท่านพระอาจารย์วอให้ให้คำว่านิพพานอยู่ที่นี่
ซึ่งระบุหมายเลขที่ท่านจอง สำหรับท่านที่ไม่ได้จองวันนี้มีเหลือประมาณแปดชุดสำหรับ
นิพพานอยู่ที่นี่ มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
อ่าประติมากรรมนี้ชื่อว่า
ท่านที่ไม่ได้จองนะครับ
ยกจิตให้พ้นกิเลส
ท่านก็ ไปแจ้งความจำนง
รูปลักษณ์มันเหมือนกับใบหน้าคนแต่ใบหน้าคนเนี่ยเราแสดงอาการของสัตว์
จะสแกนคิวอาร์โค้ดจ่ายหรือจะชำระเป็นเงินสด
ครับ
เอาตามที่ท่านสะดวกนะครับ
สัตว์ ออกมาบนใบหน้าเมื่อเราโกรธ
ชุดละ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปดถ้าเป็นเหรียญก็
ลักษณะเราเหมือนงูที่พ่นพิษ
แยกราคาออกไป
พูดคำไม่ดีออกไป
พูดคำไม่ดีคำพูดฆ่าคน
ทำร้าย
เป็นชุดใกล้จะ
ได้
อายา
หมดแล้วนะครับเรียนเชิญ
ครับ
แล้วที่มีเขี้ยวนี่คืออะไรครับอาจารย์
ที่เต็นท์ด้าน ซ้ายมือเต็นท์สีเหลือง
แล้วถัดจากงูขึ้นไปคือหมู
ท่านที่มาร่วมงานจะได้รับเหรียญตาลปัตรสีทองทองนะครับท่านละหนึ่งเหรียญ
หมูนี่คือความโลภ กินแล้วไม่รู้จักพอ กินแล้วไม่รู้จักหยุด
ลงชื่อนามสกุลที่อยู่
แล้วเป็นหมูเขี้ยวตันด้วย
ครับ หมูตัวนี้ร้ายมาก
แล้วก็
โอ
อืมหมู
เซ็น
้
ตัวนี้ร้ายมากคือ
ชื่อ จะได้รับ
เราเราเราก็เป็น
เหรียญกลับตาลปัตรหนึ่ง
ในบางอารมณ์
ครับ
เหรียญ
ครับ พอถัดขึ้นไปก็เป็น
ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปด้านหลังเป็นพระราหูนะครับ
นก อินทรีที่บินอยู่บนฟ้าหลง
ช่วงนี้ขอต้อนรับท่านสมาชิก
คือความหลง
ท่านศิลปิน
หลงว่าตัวเองบินอยู่บนฟ้าไม่มีทางตกลงมาสู่เบื้องล่าง
ที่มา ร่วมในพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตร
นี่นี่ที่เป็นนี่เป็นปากนกปากนก
ครับเป็นปากนกครับ มีดวงตา
มีท่าน
อ๋อ
อยู่ครับ
นายกสมาคมขัวศิลปะ
อันนี้เปรียบเสมือนคนที่หลงอยู่ใน
อาจารย์สุวิทย์ใจป้อม
อำนาจ
คิดว่าเก่งแล้วอยู่ข้างบนแล้วหลง
อดีตนายก
ครับ
แล้ว
หลงหลงว่ายิ่งใหญ่ละ
สมาคมขัวศิลปะ
ครับ
อาจารย์ทรงเดชทิพย์ทองและคณะ
วันหนึ่งเราก็ต้องร่วง ตกลงมาสู่พื้นดิน
นี่ครบเลยโกรธคือเป็นงู
ศิลปินซึ่งเดินทางมาจากเชียงราย
ครับ
โลภเป็นหมู
นะครับ
ใช่
เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว
หลงนี่คือเป็นนกอินทรี
ใช่
ขอเรียนเชิญและขอเชิญที่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์
มหากิเลสสาม ท่านพระอาจารย์บอกมหากิเลสสามมันอยู่บนใบหน้าเรา
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเชิญท่านอาจารย์เจริญรับของที่ระลึกจากอาจารย์ชาตะ
แล้วจะเจริญข้างบนนี่เป็นมือทำไมมีมือนี่คืออะไรครับ
ครับ
อาจารย์ชาตาใหม่วงนี้จะเป็นศิลปินซึ่งรังสรรค์
การจะพ้นจากกิเลสสามนี้ได้ เราต้อง ยกจิตของเรา
เศษไม้เล็กๆมาเป็นแจกัน
ช่วยตัวเองครับมือนี่คือมือของเราเองไม่มีใคร
มาเป็นเครื่อง
อ๋อ
ช่วยเราได้
ประดับมาเป็นโมบายประดับบ้านประดับอาคารสำนักงานซุ้มประตูที่
เมื่อเรายก จิตของเราให้พ้นจากกิเลสทั้งสามพ้นจากบนใบหน้า พ้นจากความคิด
ท่านอาจารย์ชาตะออกแบบจะมี
เราก็พบกับความว่างและความ
เอกลักษณ์เฉพาะ
รู้แจ้งเข้าถึงสัจธรรม
โอ
วันนี้เดี๋ยว้สักครู่จะเชิญท่านอาจารย์เจริญ
ครับ
เป็นพระพุทธะ
รับมอบ
อยู่ข้างบนพระพุทธรูปพุทธะ
ครับ ใช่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 ครับ ก็เป็น รูปลักษณ์ของประติมากรรมที่สื่อถึงมหากิเลสสาม
ครับ ครับ
ท่านพระอาจารย์วอก็
โอ้
กรุณาตั้งชื่อให้ว่ายกจิตให้พ้นกิเลส
เราก็คือเรามาจากโคนก็ได้
เรามาจากโคลนตมบาเนี่ยครับ
นี่ นี่โคน
นี่คือโคลนตม
ค่อยๆขึ้นไป
ค่อยๆขึ้นไป
วันนี้อาจจะยังไม่พ้นแต่ต้องเจริญทุกวัน
ยังไม่พ้น ใช่ใช่
สมกับชื่อของอาจารย์
ตามรู้ดูทันแล้วค่อยลดละเลิกแล้วพ้น
อาจารย์เป็นเจ้าของนี่ด้วยใช่ไหมครับเครื่องดื่มอะไรต่างๆของทางทางไทยเบเวอเรจด้วยใช่ไหมครับอ๋อได้คนละเจริญขอโทษครับอาจารย์แต่อย่างน้อยวันนี้อาจารย์ได้นำศิลปะเข้ามาอยู่ในใจคนใช้เวลาแปดปีนะ
ครับ ครับ ครับ
และแปดปีตรงกับเลขราหูนะ
ครับวันนี้ก็เลยสร้างตาลปัตรที่เป็นพระราหู
เออ เออ
อมแสงพระอาทิตย์อยู่
แล้วเดี๋ยววันนี้มีพระอาจารย์วอมาช่วยเจิม
ครับ ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยมาช่วยเพราะผมเชื่อว่าอาจารย์เฉลิมชัยต้องดูอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมีอาจารย์ทรงเดชด้วยผมเห็น
ครับมี
เออ
พี่ศิลปินอีกหลายท่านครับ
โอ้โห
และก็มีท่าน พระสงฆ์คณะสงฆ์ท่านเจ้าคณะจังหวัดพะเยาท่านเจ้าวาดวัดศรีคมคำจังหวัดพะเยา
ครับ ครับ ครับ
อีกหลายๆรูปที่ที่ที่ท่านมาให้เกียรติวันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เจริญนำแล้วผมจะนำเรื่องนี้ไปถ่ายทอดรวมทั้งน้องด้วยเพราะจริงๆเนี่ยน้องผมตอบได้เลยน้องอาจจะยังไม่ได้รู้จักแบบ คือเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใน TikTok ต้องบอกเขาเยอะให้เขาเข้าใจพอเขาเข้าใจปุ๊บทีนี้อาจารย์
ครับ
ดัง TikTok เลยไม่ต้องเต้นเลยแล้วอาจารย์ทำศิลปะต่อไปแล้วอาจารย์
ครับ
อะไรด้วยอะไร
เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ด้วย เป็นไง
โอ้สุดยอดพระอาจารย์
รู้หมดแล้วใช่ไหมตอนนี้อะไรเป็นอะไร
ทราบแล้วครับ
หมู งูนกอินทรี
ครับผมอาจารย์ โอ
ตอบต้อบได้หรือยังอ่ะอาจารย์เฉลยหรือยังอ่ะ
เฉลยแล้วครับ
ครับ
อะไรทำไมต้องเป็นหมู
โลภความโลภ
โลภงู
งูเป็นความ
โกรธโอเคนกอินทรี
นกอินทรีคือความ
ฮะ
หลง
หลงโอ้โหแล้วดอกบัวเนี่ยยังไงอ่ะยังไงดอกบัวเนี่ย
อืม
ดอกบัวคือ จิตเรา
ยังไง เออ
จิตใต้สำนึกเราให้มันพ้น พ้นขึ้นไปใช่ค่ะ
พ้นโลภโกรธหลงไป ไปถึงข้างบนก็เป็นพุทธะ พุทธะไม่มีหน้า
ครับ
เพราะว่า
ครับ Art Collector ทุกท่านครับนักสะสมงานศิลป์
พุทธะมันเป็นสภาวะ ไม่เกี่ยวกับหญิงไม่เกี่ยวกับชายเป็นดวงจิต
ท่านผู้มีเกียรติซึ่งมาร่วมในพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตรทุกท่านนะครับเมื่อมาถึงแล้วขอเรียนเชิญ
มันอยู่เหนือเพศ ฉะนั้นไม่ต้องมองให้เป็นหญิงเป็นชายใครก็เป็นพุทธะได้
ลงทะเบียนที่เต็นท์สีเหลือง
เห็นไหม นี่
อาจารย์ครับ
ด้านซ้ายมือ
นี่ไม่ใช่เล่นๆนะ
และรับเหรียญที่ระลึกเหรียญกลับตาลปัตร
พระอาจารย์ครับแล้วทำไม เอ่อ
อีกสักครู่หนึ่งเชิญเข้านั่งเก้าอี้ที่จะไว้รับรองนะครับช่วงนี้
พระอาจารย์ทำไมถึงสนับสนุนศิลปินเรื่องราวของศิลปะเพราะว่าพระ
รอให้
อืม
อาจารย์เองก็มีส่วนรำในเรื่องของ
แสงแดดเคลื่อนไปสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม
เมืองเชียงรายให้เป็นเมืองแห่งศิลปะทำไมพระอาจารย์ถึงสนับสนุนเรื่องศิลปะมันเกี่ยวอะไรกับธรรมะครับอาจารย์
อืม คือพุทธศิลป์มันสื่อพุทธธรรมไง อย่างถ้าเราจะมาบอกว่าโยมเออโยมต้องลดโลภลดโกรธลดหลงนะ แล้วโยมถามมันแล้วตัวมันเป็นยังไงไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยถ้าบอกว่าหมูรู้จักไหม
อืม
หมูอ่ะ
โอ้
กินเมื่อไหร่มันก็ไม่อิ่มอ่ะนั่นแหละโลภอ่ะโกรธละโง่ขู่ฟ่อฟ่อเนี่ยพูดกับชาวบ้านก็รู้เรื่อง
เออ
เนี่ยเห็นไหมศิลปิน TikTok ใหญ่ของเราอ่ะ ฟังแป๊บเดียวอธิบายได้แล้วนะ
อืม
แล้วหลงอ่ะนกอินทรีอินทรีมันบินอยู่บนฟ้ามันคิดว่าโอ้โหมันไม่เหยียบดินหรอกแต่พอมันเหนื่อยมันก็ลงเกาะดินเหมือนกันนะ สูงแค่ไหนก็ไปจากดิน ง่ายไหม เห็นไหมถ้าเราอธิบายธรรมะล้วนๆกับอธิบายผ่านงานศิลปะโอ้โหมันเป็นรูปธรรมอ่ะหนึ่งนาทีก็รู้เรื่องแล้วโลภโกรธหลงใช่ไหมพระอาจารย์ก็คิดว่าศิลปินที่มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะเอาศิลปะมารับใช้ธรรมะโอ้โหดึงคนเข้าหาธรรมะแสนจะง่าย เรานั่งเทศปากเปียกปากแฉะ คนไม่เข้าอาจารย์เหลิมสร้างวิหารคนมาจนต้องไล่กลับกูจะปิดแล้ว เข้าใจไหมมันง่ายขึ้นไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้นศิลปะเนี่ยมันดึงคนเข้ามาพอคนเข้ามาปุ๊บจากนั้นก็เป็นเรื่องฝีมือแล้วจะเอาธรรมะให้ยังไง
อืม
ชั้นแรกสร้างอะไรที่มันบ้าบอคอแตกขึ้นมาก่อน
อืม
อ่ะคนมาเห็นแห่มาถ่ายรูป
ครับ
อ้าวมาแล้วเนี่ยพอมาแล้ว เดินเข้ามาได้แล้วจากนั้นเราก็เตรียมอะไรที่เราต้องการจะให้เขา
อืม
เพราะฉะนั้นงานศิลปะเนี่ยจะว่าเป็นเป็นเป็น packaging ของธรรมะเท่านั้นมันยังไม่ใช่ main course มันเป็นแค่ appetizer เป็นอาหารเสริมเออดึงคนเข้ามาจากนั้นจัด main course ให้ใหญ่ๆบึ้มๆเลย เข้าใจหรือยัง เออชัดเจนไหมนี่แหละทำไมถึงสนับสนุนศิลปินเพราะศิลปินเป็นผู้รังสรรค์ศิลปะและเอาศิลปะมารับใช้ธรรมะมันทำให้ประชาชนเข้าถึงกันง่ายๆ เออ
โอ้อาจารย์เจริญสุดยอดเลย เอางี้คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าใครที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยหนึ่งตัวเองต้องปฏิบัติต้องออกจากข้างใน อาจารย์เจริญมีวิธีการเรียกว่าทำไมถึงคิดงานนี้เกิดขึ้นผมเชื่อว่าไม่ใช่จากคำสั่งของคนอื่นหรอกมันต้องมาจากพุทธะข้างในข้างในใจเรามาจากอะไรอาจารย์
ก็มาจากคำสอนของท่านพระอาจารย์นะครับ
อ้าว
เปิดธรรมะท่านอาจารย์ฟัง้
โอ
ครับ
เราพึ่งกัน
อาจารย์
ครับ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
พระอาจารย์นี่อยู่
พระพึ่งโยม
ครับ
ยังไงครับอาจารย์
ก็นั่งวาดรูปไปก็เปิดคำสอนพระอาจารย์ค่อยๆเข้ามาเข้ามาแล้วเราก็ตกผลึกออกมา
อืม
เป็นชิ้นงาน
เดี๋ยวมีเด็ดกว่านี้
ครับ
อาจารย์ไม่ใช่แค่ว่าวาดพระอาจารย์นะถวันดัชนีก็วาดเฉลิมชัยก็วาด
ใช่ใช่ใช่
ในหนึ่งรูปนะรูปนั้นนะมีสามศิลปินเชียงราย
ครับ
ตอนเช้าขึ้นสวรรค์กับเฉลิมชัยบ่ายลงนรกกับถวันเย็นเข้านิพพานกับท่านบอกอาจารย์วาดไปครบแห่งเดียวในไทยอ่ะ
ครับ
ที่นี่ข้างใน
อยู่ข้างใน
ข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้ชม
อยู่ข้างในหอศิลป์ครับ
เออข้างใน
โอ้นี่ผม
นั่นแหละไฮไลท์อยู่นั่น
นี่คุณผู้ชมถ้าวันนี้นะเราไม่รู้พระอาจารย์ไม่ได้พูดเองหรืออาจารย์เจริญไม่ได้พูดเองนะเราจะไม่ทราบว่าเนี่ยที่เป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดพะเยา
อืม
หอศิลป์แห่งนี้คือมาจากการฟังธรรมะผมเชื่อว่าไม่ได้คือผมกำลังจะบอกว่าพระอาจารย์วอคงไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องมานั่งฟังพระอาจารย์วอแต่ฟังธรรมะแล้วสื่อสารได้เนี่ย
อืม
มันอานิสงส์มหาศาลเราก็เลยพูดถึงอานิสงส์มหาศาล
ใช่ใช่
ครับ
แปดปีเปลี่ยนพะเยาจากไม่เคยมีหอศิลป์
ครับ
ศิลปะรับใช้ประชาชน
อืม
เดี๋ยวจะมีสวนสาธารณะที่อาจารย์ได้ทำอีก
ครับ
อืม
ศิลปะรับใช้ประชาชนก็มาจากท่านพระอาจารย์เหมือนกันครับพระอาจารย์บอกว่าเมื่อผู้คนเข้าถึงศิลปะศิลปินจะไม่ตายไปจากกาลเวลา
โอ
อื้ ม
ครับ
ยกตัวอย่างเหมือนเมืองเชียงราย
อืมอืมอืม
ครับ
รูปธรรมมากพูดแล้วขนลุก
นะพระอาจารย์เขียนให้ผมเลย
อืม